สำหรับข่าวร้อนแรงของ MotoGP ในตอนนี้คงหนีไม่พ้นข่าวการย้ายทีมของมาร์ค มาเกซ โดยสื่อในสเปนอย่างมาก้าได้รายงานข่าวเกี่ยวกับ2พี่น้องตระกูลมาเกซว่าทั้งคู่เตรียมเก็บกระเป๋าย้ายเข้าร่วมทีม Tech3 GASGAS ในฤดูกาล 2025 ซึ่งข่าวนี้กลายเป็นข่าวสุดเซอร์ไพรส์ที่สุดในรอบสัปดาห์ โดยรายงานระบุว่าเจมี่ มาร์ติเนสผู้จัดการส่วนตัวของมาร์คและอเล็กมาเกซเปิดเผยว่านักบิดในความดูแลของเขาทั้งสองคนมีโอกาสย้ายไป Tech3 GASGAS ในฤดูกาล 2025 โดยมาก้ายังรายงานว่า KTM ได้มีการพูดคุยกับเจมี่ มาร์ติเนสถึง2ครั้งที่สนามเฮเลสและที่บาร์เซโลนาซึ่งจากการพูดคุย KTM พร้อมมอบทุกอย่างที่มาเกซต้องการคือรถสเปคโรงงานหากเขาตกลงย้ายมาร่วมทีม ทั้งนี้ KTM มีแผนที่จะดึงตัวเปโดร คอสตาขึ้นมาเป็น teammate กับแบดบินเดอร์ในทีมโรงงานของพวกเขาหากข้อตกลงนี้ลุล่วง และอีกหนึ่งในข้อเสนอที่อาจทำให้มาร์ค มาเกซย้ายไป Tech3 GASGAS คือพวกเขาพร้อมที่จะเซ็นสัญญาดึงตัวอเล็กมาเกซมาเป็น teammate ของเขาอีกด้วย พร้อมให้รถสเปคใหม่ล่าสุดแก่ทั้งสองคน แต่อย่างไรก็ตาม KTM ก็ทราบดีว่าเป้าหมายหลักของแชมป์โลก8สมัยอย่างมาร์ค มาเกซคือ GP25 ของดูคาติทีมโรงงาน แต่การที่มาเกซจะย้ายไปทีมโรงงานของดูคาติก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยสปอนเซอร์ส่วนตัวของเขาอย่าง Red Bull ซึ่งเป็นปัญหากับดูคาติทีมโรงงานที่มี Monster Energy ที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรง แม้ว่าก่อนหน้านี้มาเกซจะเคยยืนกรานว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อุปสรรคในการย้ายขึ้นทีมโรงงานของเขาก็ตาม ซึ่งในตอนนี้ผู้คนในวงการสองล้อรวมถึงทีมต่างๆใน MotoGP ต่างเฝ้ารอให้ดูคาติทีมโรงงานประกาศ line up นักบิดของพวกเขาว่าจะเลือกใครระหว่างเอเนีย บาเจเนนี ฮอเก้ มาติน และมาร์ค มาเกซมาเป็น teammate ของฟรานเชสโก บัญญายาในปี 2025 และทั้งหมดก็คือข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ MotoGP ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ และก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ